เพราะฉะนั้นในหน้าแล้งเนี่ยเราก็ต้องคิดต่อเลยว่าไอ้โจทย์เนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเลยนะถ้ามีผลกับพื้นที่ของวังสะพุง งั้นต้อง ตรงนี้นะฮะจุดนี้ก็คือหน้าศาลเจ้าเนี่ยครับของศาลเจ้าปู่ย่าอำเภอวังสะพุงเนี่ยเป็นที่ลุ่มต่ำของ เขตชุมชนในเขตเทศบาลวังสะพุงก็ ชาวบ้านชาวช่องก็รู้กันอยู่แล้วว่าตรงนี้คือจุดที่เป็นจุดลุ่มต่ำที่สุด บังเอิญว่าตั้งแต่เมื่อวานเช้าวันที่15จนกระทั่งถึงตอนนี้น้ำเริ่มไหลบ่านะครับมาจากทุ่งรับน้ำที่อยู่เลยขึ้นไปวังสะพุงติดกับภูหลวงน้ำไหลมาจากภูหลวงนะครับไหลมาจากที่สูงจากภูหลวงทั้งสิ้นครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะระบายลง แม่น้ำเลยซึ่งเป็นสายน้ำหลักในการที่จะระบายน้ำได้ทันเวลานะครับก็ประกอบกับตรงนี้เป็นแอ่งก็เลยมาขังกองรวมอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้านับเป็นเวลาก็ประมาณวันกว่าๆแล้วตอนนี้นะฮะ วันนี้การแก้ปัญหาซึ่งนะครับซึ่งประกอบด้วยทางพื้นที่ก็มีทางท่านนายอำเภอวังสะพุงท่านนายกเทศมนตรีทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดเนี่ยนะครับก็ มาปรึกษาวางแผนแก้ไขกันว่าทำอย่างไรถึงจะ เร่งระบายน้ำ ไปสู่แหล่งระบายน้ำหลักก็คือแม่น้ำเลยให้ไวที่สุดเพราะตอนนี้แม่น้ำเลยยังสามารถรับน้ำได้ พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้คือแอ่งเพราะฉะนั้นมันจะต้อง ทอยจากแอ่งเนี่ยไปลงแม่น้ำให้ได้ก็เลยไปขอ รถสูบส่งน้ำระยะไกลมาจากปภ.เขตที่จังหวัดอุดรธานีก็เริ่มสูบกันตั้งแต่เนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 11 โมงก็แล้วกันจนกระทั่งถึงตอนนี้ ก็น้ำก็ ลดลงไปประมาณสักนิ้วเศษๆนะก็ถ้ามันไม่มีการเติมน้ำอีกเลยซึ่งวันนี้ไอ้การเติมน้ำเนี่ยอย่างเดียวเลยก็คือว่าน้ำแม่น้ำเลยไม่ได้ขึ้น แม่น้ำสายรองก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะแต่มันเป็นน้ำที่มันมาจากพื้นที่ทุกทาง ซึ่งทางชลประทานบอกว่าเขาเรียกเป็นน้ำ side flow ที่มันมาไหลออกจากทุกด้านอย่างเงี้ยแล้วก็มารวมกันจากธรรมชาติของน้ำเลยคือจากที่สูงมาอยู่ที่ต่ำเลย ดังนั้นวันนี้โจทย์ของพื้นที่เทศบาลวังสะพุงก็คือว่าจะต้องรีบเอาน้ำที่มันขังอยู่ที่ต่ำเนี่ยนะครับออกไปให้ไวที่สุดเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้ไวที่สุด แต่อย่างไรก็ตามแต่ในการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางเทศบาลซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ถือว่าประสบปัญหาเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการนะครับออกให้การช่วยเหลือเริ่มกันตั้งแต่ประกาศเตือนนะครับขนข้าวขนของอยู่ที่สูงหากระสอบทรงกระสอบทรายมาให้หรือแม้กระทั่งนะครับถุงยางชีพอาหารน้ำเนี่ยก็ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราทางทีมของทางเทศบาลทางอำเภอเนี่ยปฏิบัติเป็นประจำกันอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยสภาพของมันเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการอย่างเดียวเลยคือระบายน้ำออกจากจุดนี้ให้ไวที่สุดซึ่งตอนนี้ก็พยายามทำกันอยู่เต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่เอามาจาก จังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็ตรงหัวถนนเขาเรียกอะไรบ้าน หน้าวังแถวตรงนั้นน่ะก็มีการขุดลอกร่องน้ำระบายน้ำนะครับก็ทำกันหมดทุกวิถีทางแล้วล่ะก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง วันนี้ก็ขอแต่ว่าอย่าเติม ก็คืออย่าให้มีฝนเติมซึ่งตรงนี้เนี่ยฝนในวันนี้คือฝนจาก ร่องความกดอากาศทั้งสิ้นเป็นฝนในฤดูทั้งสิ้นอันนี้ยังไม่ใช่พายุนะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับพายุเลยเป็นฝนตามฤดูกาลทั้งสิ้นเลย แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ยังยืนยันว่านะครับในการดำเนินการของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคราชการเนี่ยเราก็จะทำงานกันแบบนี้นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันเต็มที่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยเข้าใจกันนะครับแล้วก็ มีอะไรเดือดร้อนนะครับต้องการการช่วยเหลืออะไรที่เป็นกรณีพิเศษนั้นเนี่ยนะครับคุยกับทางผู้บริหารในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอหรือนายกเทศมนตรีนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยทุกคนเนี่ย เอากันตรงๆเนี่ยคือมืออาชีพกันหมดทุกคนแล้วล่ะนะครับพร้อมทำงานหมดทุกคน เพียงแต่ว่าให้เวลาพวกเราทำงานนะครับแล้วก็เข้าใจกันนะแล้วเราก็จะเร่งทำงานไปอย่างเต็มที่ เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่มีวันหยุดอยู่แล้วล่ะครับก็ต้องทำกันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ